สวัสดีครับอาจารย์ครับ พี่น้อง เอฟ ซี อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยสู่คู่สู่คนครับ โอ้ฝนตกสู่มือคือเก่าล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้สี่โมงแลงครับ พาเจ้าลิวครับออกมาครับนกลิวที่ผมเคยไปฝึกเลยนกเขานั่นล่ะ ออกบ่ไกลบ้านหรอกครับมาผู้เดียว ฝนตกดูหลายตากฝนแล้วเป็นเป็นหวัดครับบ้านนี้ คนก็ดี ครับใส่ไปต้น ต้นดู เสียงนกป่าเสียงหน่อยครับขันอยู่นี่ แต่ว่าช่วงผมนั่งอยู่ประมาณจัก สามสิบนาทีย้อนหลังนี่ ผมว่ามันนกบินลงดินเหรอคือยังบินขึ้น ต้นดูหน่อยเนี่ยครับ เอา ขันบ่ตื่นคนตีหยังเปิกเปิกหันเด้อบานนี่ เสียงคู่ใช้กันแล้วก็เสียงเจ้าเลี้ยวเรียกเรียกเรียก แล้วก็คู่กันแล้วก็เรียกแล้วก็คู่ เดี๋ยวนี้เงียบครับ หรือนกป่าออกแล้วหรือยังไง ขันบ่ตื่นเจ้าของหน้าเขาเจ้ามาฟังทั้งนั้นครับบ่ไกลกัน มาคนเดียวครับ ย่างไปเบิ่งจักข้าวเนาะอาจารย์ เพื่อฟุกครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้น้ำมูโดนแล้วล่ะ นกต่อตัวรักกับเจ้าเพชรผู้ไทยก็ขาไปงัด อิหยังบ่เก็บขา ซุ่มนั่นก็ เล่นบ่ได้ครับทายขนเบิด ใส่นกฝึกนี่แหละ ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับ บ่มีตัวเล่นเพิ่นนี่ก็ทายขนคือกันหั้งออกมาครับ เจ้าลิ้ว เพื่อนเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นนกลิ้วก็เลย ใส่ชื่อเจ้าลิ้วซะ ลิ้วนกเขาซั่นเซียนหล่องว่าเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผมเพื่อฟุก เสียงคู่เป็นนกเสียงใหญ่ๆครับ แม่นตัวลิ้วตันอยู่นี่บ่ทันละ ไม้นี่เคยมีลิ้วตันครับขึ้นไปเทิงพุ่น กล้องก็บ่แก้ง ตก มองกล้องมันแตกครับมันเลยบ่แก้งนี่ เถียงหน้าเถียงนี่ครับ บ่หนีจากหน้าจักเทื่อ เวลาซำนี่มาเห็นทุกเที่ยวคันว่ามาต่อนก ก็หน้าเขาเจ้าล่ะครับนี่ หมู่นี้เขาเจ้าไถไว้จะปลูก อ้อยดิบุครับ อ้อยตุลาดิบุ เอ้าย่าง มันลมครับย่างไป ถ้าที่นกลงกิน ในหญ้าว่าท่าน เลยใส่ไว้ โอ้ เสียเวลาเวลาตัดภาพไปพุ่นแล้วเด้อครับ อาจารย์ พี่น้องพวกน้ำมูเขาเจ้าวะน้อเนาะ เฮ้ยเอานั่น ตัวนึงบินขึ้นไปนี่ครับเนี่ยนั่น นกเขาใหญ่ครับ โอ้ลงกิน ในหญ้ารอนี่อีหลี คือบ่น้อบาน เดี๋ยว ตัดภาพไปพุ่นแล้วครับ บินขึ้นสองบินขึ้นสามเลยครับบาน โอ้ย คือบ่นอน บ่แม่นคู่ใส่กันอยู่ที่ดินตั้งหากบ่ <laughs> โอ้เดี๋ยวมาแล้วครับ ไปเบิ่งตัว โอ้ พะเนียดบ่ได้เกาะครับ เกือบพะเนียดตกพี่น้อง นั่นดิ้นตับๆอยู่นี่ถือไห้อีหลีครับเอา นกบ้านก็ดิ้นนกตอก็ดิ้นบ้านนกฝึก กล้องกับพ่อสุรัวนี่ เนี่ยครับ ใส่เทั้งหนูพะเนียดวันลงเลยตัวนี้ครับขันบ่ข้างานนี่มันตก เป็นนกเสียงใหญ่ครับ ที่คู่ใช้กันโกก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 อยู่นี่ ผมบ่ได้ก่อพะเนียดมีข้างเดียวก็เลย เอาไปข้างในโอ้มาแล้วเจ้าเลี้ยวบานนี่ แต้มนี้เป็นนกเขาอยู่บานนี่ แต้มก้อนนกเขาแต้มที่สองนี่เป็นนกเขาครับ เอาเดี๋ยวตัดผ้าบลงมาพี่ละครับ เกือบแม่นพะเนียดตกตัวนี่ โอ้ อาจารย์เอ้ยเที่ยวก่อนแม่นนกเขาครับ เจ้าริว เที่ยวนี้ว่าแม่แม่นนกเขาเห็นขนปิววันวันลง ผมแม่นนกเขาไฟครับ โอ้ ว่าแม่นหมานนกเขาตัวเสียงใหญ่คู่ใส่กันว่ามันเจ้าริวตัวนั้น นกริวจัดนกริวเด้อว่าฉันดีใจ มึงครับนี่ โอ้ย เป็นนกเขาไฟครับ เอาสิได้ปล่อยเพิ่นครับอาจารย์ อืมโมแม่นนกเขาใหญ่บ่เอาครับ มันดีน้ำกันพอตายแล้ว เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับโอ้ หมานแนวบ่มักหมานแนวบ่เป็นท่า เอา ไปแล้วครับแนวนี้ เฮ้ย